นี่ครับเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงเพชรหนองโพ สอสมควร ฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองตรังศิษย์อ๊อดน้อยนะครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์
จับจับทางยากทั้งคู่เลยครับอาสวนหมัดมาครับแม่เพชรหนองโพพอโดนเนี่ยครับพอโดนแกก็อาการมวยไม่ดีเหมือนกันนะครับ โอ้โหคู่นี้นี่ไม่ไม่ไม่รู้ละครับจบแบบไหนโอ้โหแต่ว่าแทงเข่าเจ็บเหลือเกินครับเพชรหนองโพ อ่าส่วนเพชรเมืองตรังนี่ดูแล้วมียังมีหมัดน่ากลัวอยู่ครับอ่าเตะขาไปทีนึงครับเพชรเมืองตรังตั้งป้อมหมัดมาเนี่ยครับช่วงแขนแกยาวอ่ะครับจิ้มแล้วเข้าตลอดเลยเหมือนกันครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ ว่าคู่นี้อือหือ ทายยากเหลือเกินครับว่าตอนนี้ดูครับ ว่าอ้าวชักเครื่องติดแล้วครับฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองตรังครับโอ้โหต้นต้นแดงมาเร่งเยอะเร่งเยอะนี่อาจจะออกอาการแผ่วนิดหน่อย ดูครับโอ้โหดูมาเดี๋ยวดูดูความแม่นแล้วครับตอนนี้ต้องดูความแม่นใครแม่นกว่ากันครับ
ก็พยายามจะเบียดตลอดนะครับอยู่ที่การยืนระยะโอ้โหเพชรเมืองตรังจังหวะที่หมัดนี่ทิ่มยาวๆอย่างที่บอกนะครับแล้วก็แม่นด้วย ดูว่าจะเป็นสนุกแล้วนะครับเพชรหนองโพเองโดนก็ทำท่าออกอาการไม่ดีแต่ในจับได้นี่กดตีไม่เลี้ยงเหมือนกันโอ้โหพลิกไปพลิกมาจริงๆเลยครับมวยคู่นี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับมาถึงตอนนี้
ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า สอง แปด สอง สี่ขอบคุณน้ำจิ้มดาบลันโอ้ยนี่แต่ดูครับดูบนเวทีดูบนเวทีก่อนดีกว่าครับ
โอ้ปล่อยตัวมานี่แทบจะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับแล้วก็ปล้ำในได้เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับเพชรหนองโพก็ซั่วเข้าไปแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆแล้วก็หักทิ้งลงไปสองครั้งแล้วมาดูว่าเพชรเมืองตรังเองโดนไปเยอะแต่ก็พยายามจะฮึดมีหมัดที่คอยบวกอยู่เพชรหนองโพเองโดนหมัดก็ทำท่าจะวูบวาบเหมือนกันเอาละครับมวยคู่นี้นี่ แต่ว่าชุดนี้ชุดนี้เริ่มจะย่อคาเชือกแล้วนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
ย่อย่อ
โอ้โหดูครับ มานี่ครับโอ้โหแล้วก็ใช้อาวุธทีเด็ดครับมากระซวกเข้าไปเพชรหนองโพโอ้แต่ว่าก่อนจะน็อกได้นี่ก็มาทำท่าเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับดูนี่ครับผู้ชนะครับชนะน็อกในยกที่สี่ครับไฟแดงเพชรหนองโพสอสมควรครับโอ้โหสุดมันเลยครับดูจังหวะไฮไลท์ช็อตเด็ดครับ
เอาละครับเรียกว่าขย่มชุดใหญ่ๆเลยนะครับเพชรหนองโพ นี่แหละครับดูนะครับตีแต่ละเม็ดนี่กดลงมาแล้วก็ตีไปเม็ดนี้นี่คาเชือกเลยนะครับกรรมการก็ต้องยุติการชกนะครับ มาดูกันอีกมุมหนึ่งขย่มตี โดนไปเยอะนะครับแต่หัวใจก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ยอมทิ้งตัวเลยครับพยายามจะฮึดพยายามจะสู้อยู่ตลอดแต่ว่าโดนไปเยอะเหลือเกินครับ